เป็นไงบ้างคะ
ก็เนื้อหาครบชัดเจนแล้วก็ขอบคุณโค้ชเตะที่เปิดให้ดูทุกอย่างที่ไม่กักเอ่อแล้วก็ประสบการณ์อย่างที่ที่เขียนไว้เลยจริงๆว่าทำมาเป็นสิบปีสำนักพิมพ์อะไรครับจะไปตามซื้ออยู่ครับ
อันนี้น่าจะหลายปีแล้วครับของ พี อาร์ เอ Mass ครับผม
พี อาร์ เอ Mass นะครับ
อ่าครับผม
เนื้อเนื้อหาประมาณนี้เลยหรือเปล่าครับ
เอ่อเนื้อหาประมาณนี้ครับอาจจะใสๆกว่านี้นิดนึงเพราะมันเป็นหนังสือนะ
ท่านอื่นๆค่ะ คุณโบนัสสะดวกคอมเมนต์ไหมคะ
อันนี้เป็นแบบไม่เคยมีประสบการณ์ในด้านอสังหาอะไรมาก่อนเลยนะคะ ก็เลยแบบมาลองเรียนคอร์สแรก ได้ความรู้แบบที่เราสงสัยก่อนหน้านี้มาเยอะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีเผื่อเราต้องการไปลงทุนหรืออะไรอย่างนี้ในอนาคตอะค่ะ ก็ขอบคุณโค้ชมากนะคะ
ครับผม
ขอแชร์ประสบการณ์นิดนึงครับ
อ่าได้เลยครับคุณอภินันท์
คือวันนี้ที่ฟังมาตั้งแต่เช้าก็ประทับใจมากครับ ทุกอย่างสอนได้ชัดเจนละเอียด แล้วก็ไม่มีคำถามอะไรที่เอ่ยใจ แล้วก็อยากแค่บอกว่าขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ให้ข้อมูลดีๆต่อกันให้ทุกคนครับ
ครับผมนะครับ
คุณอนุสรณ์เรียนแล้วเป็นไงบ้างคะ
ผมว่าต้องถ้าใครจะทำจริงๆแบบเป็นมืออาชีพผมว่าต้องมาเรียนนะครับในในความคิดผมนะครับเพราะว่ามันมี detail ที่เอ่อเรายังไม่รู้แล้วก็ในเส้นทางที่ถูกต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมคิดว่าเรียนเรียนแล้วเนี่ยน่าจะไม่พลาดนะครับแต่ถ้าไม่เรียนเนี่ยถ้าพลาดแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องนะครับเท่าที่ฟังดูนะครับนะครับผมเชื่อว่าดีดีครับคอร์สนี้ดีแล้วก็เอ่อชอบนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือโค้ชตอบได้เคลียร์นะครับแล้วก็เข้าใจนะครับเนื้อหาก็ก็ก็ชอบครับกระชับดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ คุณทวีพรมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ แต่โดยรวมก็คือในในมุมของพรนะคะ ก็คือเหมือนพรอย่างเงี้ยพรเคยทำมาบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นจำนองหรือขายฝาก แต่ว่าวันเนี้ยอาจารย์เรียกได้ว่าปูพื้นตั้งแต่แรกเริ่มนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาสู่วงการนี้เลย อย่างที่หนึ่งนะคะ อย่างที่สองสำหรับคนที่เคยอยู่วงการนี้แล้วเนี่ยโดยรวมคืออาจารย์จะเก็บรายละเอียดทั้งหมดว่าเราต้องดูอะไรแล้วเราห้ามพลาดอะไร ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เล็กแต่ว่าสำคัญมากๆค่ะ ซึ่งเราพลาดไม่ได้เลย ถือว่าคอร์สนี้มีประโยชน์มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ท่านต่อไปค่ะ คุณกันเป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่เคยทำขายฝากมาก่อนแต่ว่าก็อยู่ใน วงการอสังหามาประมาณปีหนึ่งอะครับ ใช่แต่ผมทำเป็นนายหน้าแล้วก็ทำฟลิปบ้านขายครับ พอพอเห็นเป็นขายฝากแล้วราคามันต่ำก็เลยสนใจแล้วก็รู้สึกว่าชอบครับเหมือนโค้ชสามารถตอบคำถามได้ทุกคำถามแล้วก็เหมือนโค้ชตัวจริงเนี่ยทำจริงมาแล้ว เราก็พอเราถามคำถามไปเหมือนโค้ชก็ยกตัวอย่างจากประสบการณ์จริงแล้วเราก็ได้คำตอบที่แท้จริงจริงๆ ใช่ประมาณนี้ครับแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ลงมือทำ
ค่ะ คุณจักรพงศ์เรียนแล้วเป็นไงบ้างคะ
เออถ้าผมผมอาจก็ยังไม่เคยทำจริงๆเลยในเรื่องของการจำนองขายฝากนะครับก็วันนี้ก็เหมือนกับมาฟังมารู้ว่าวิธีการเขาเขาเขาทำยังไงเหมือนกับย่อประสบการณ์สิบปีของโค้ชอะ เอามาให้เรารู้ นะที่แบบเออได้มีการ work out จริงทำจริงอะไรเงี้ยมันก็เราก็เหมือนกับเอาเราก็ ความเสี่ยงความเสี่ยงในแง่ที่มุมมุมในเรื่องของการทำขายฝากต่างๆนาเนี่ยเออเราก็รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เราควรจะระวังตรงนี้ตรงนี้ควรทำสัญญาแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนเออสมมติคนไม่เคยทำอย่างผมเนี่ยก็เหมือนกับย่อเวลา ระยะเวลา เอาประสบการณ์ที่ของโค้ชสิบปีมาอยู่ในภายในเอ่อวันเนี้ย เราก็ที่เหลือผมก็คือการต้องเอาไปลงมือทำทดลองแต่มันก็เหมือนกับช่วยสกรีนความเสี่ยง ที่เพราะโค้ชเคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เอาประสบการณ์ที่โค้ชเคยเจอมา <laughs> สิ่งเรื่องต่างๆเนี่ยเอาเอาเอาไประวัง ตรงนี้เราควรจะระวังนะตรงนี้เราควรจะละเอียดนะสัญญาควรจะเป็นแบบนี้นะคิดค่าสินไหมเอ่อไถ่ถอนเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยมันก็นำไปใช้ต่อทำต่อได้ก็เหมือนย่อประสบการณ์มาอันนี้ก็สมมติว่าถ้าผมเนี่ยมีมีประโยชน์มากเลยที่ผมได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียน กับกับเอ่อโค้ชเต้วันนี้ครับครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณเอกชัยค่ะ
ได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นเยอะมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
นรุนค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ครับ สวัสดีครับเอ่อ เหมือนวันนี้โค้ชเนี่ย คือผมไม่เคยทำนะครับ แต่ว่าเหมือนกับว่าวันนี้ แบบได้เริ่มสตาร์ทเลย เพราะว่าเริ่มแต่หนึ่งครับ คนไม่เคยทำเนี่ยเข้าใจทำได้เลย ครับ เพราะมันยากตรงเริ่มต้นเนี่ยครับ ครับเอ่อแต่วันนี้โอ้ฟังแล้วหนาวมากเลยครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ที่สละเวลาเนอะนะครับผมก็บางทีอาจจะพูดไม่สุภาพไปบ้างนะก็ต้องก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่เพื่ออรรถรสนะในการเรียนรู้นะครับผมแล้วก็ case study ก็ก็ของจริงทั้งหมดนะครับ อาจจะพาดพิง คุณแม่บ้างนะครับ <laughs> ชอบแซวนะครับ <laughs> นะครับผมนะครับ ก็งั้นขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมขอบคุณครับครับผม โอเค
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ